One, two, three, come on!
พี่เกิงกินเขาเสด็จมา กี่ถุงน่ะ ประมาณจำได้ไหม แต่ว่าเวลาที่กินนั้น2 ปีได้นะ
ก็ไม่มันในหนัก
ไม่วันได้นำ
มันเป็นปึกแกเนาะ
ฮะ
ก็เดือนละสองห่อนะ
เดี๋ยวละ2 ห่อนะ
เดือนละสองถุง
เดี๋ยวละ2 ห่อกินมา2 ปีนะคะ
อ่า
ถึงกับผลที่ได้รับจากเขาเสด็จเนี่ย ปันพือมั้ง อะไรที่ว่าทำไมยังไม่เลิกกิน
แล้วก็ร่างกายก็มันทำให้กระชุ่มกระชวย
อ๋อ
คือมัน คือเราทำอะไรโดยที่ว่ามัน การเลี้ยงมันไม่รู้สึกเหนื่อยมันมากไปไหม
อืมไม่นะ
อ่า
มันโอเค